ใครมีรายได้เงินเก็บเงินออมนะคะ วันนี้มาดูว่าเราจะลงทุนอะไรดีนะคะสำหรับข้อมูลคลิปก่อนหน้านะคะ เงินฝากปลอดภาษีตราสารหนี้ออมทองผ่านแอปกองทุนรวมไทย หรือกองทุนรวมต่างประเทศกองทุนลดหย่อนภาษีนะคะ วันนี้เรามาดู ETF DR DRx กันค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตาม AquarTech ไว้ด้วยค่ะ ก่อนลงทุนนะคะต้องศึกษาหาข้อมูลนะคะ เรามาดูว่า ETF DR DRx เขาต่างกันยังไงบ้างนะคะ หลักทรัพย์อ้างอิงหุ้นต่างประเทศที่ดังๆนะคะ รอบตัวเราที่เราใช้อยู่นะคะ เช่น Netflix Starbucks เป็นต้นค่ะ ข้อมูลอ้างอิงจาก Set Invest Now นะคะ เขารวบรวมมาเป็นอินโฟกราฟิกเปรียบเทียบให้ดูง่ายๆเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจการลงทุนในหุ้นต่างประเทศนะคะ ไม่ต้องซื้อเป็นรายตัวก็ได้ค่ะ ปัจจุบัน ETF ที่เป็นกองต่างประเทศก็มีเพิ่มเติมแล้วค่ะ ซึ่งอยู่ที่ขั้นต่ำในการลงทุนต่อหน่วยนะคะ ETF เริ่มที่ หนึ่งร้อย หน่วย ส่วน DR เริ่มที่ หนึ่ง หน่วย และ DRx นะคะ จะเหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นลงทุนนะคะ เงินลงทุนไม่ต้องมากนะคะ เริ่มซื้อได้ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หน่วยค่ะ ลงทุนในหุ้นต่างประเทศด้วยเงินสกุลบาทนะคะ ช่วงเวลาการเทรดนะคะ ถ้าเป็นลงทุนหุ้นต่างประเทศด้วยตัวเองนะคะ ก็คือจะเทรดตามตลาดหลักทรัพย์ต่างประเทศ แต่ถ้าเป็น ETF แล้วก็ DR นะคะ ตามเวลาตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเลยค่ะ และ DRx นะคะจะเทรดเป็นช่วงเวลานะคะ ในช่วงของ Asia Time Zone เจ็ดโมงถึงห้าโมง ยู เอส Time Zone สองทุ่มถึงตีสี่ค่ะ ส่วนจะเริ่มลงทุนยังไงนะคะ บัญชีที่ใช้ซื้อขายถ้าเป็นบัญชีซื้อขายหุ้นโดยตรงต่างประเทศนะคะ เราต้องเปิดแยก แต่ถ้าเราซื้อ ETF นะคะ หรือว่า DR นะคะ เราใช้บัญชีหุ้นไทยได้เลย ส่วนสำหรับ DRx นะคะ เราเพียงแค่เปิดบัญชีซื้อขายเพิ่มเติม DRx จากบัญชีหุ้นไทยค่ะ ในส่วนของค่าธรรมเนียมนะคะ ถ้าเป็นซื้อขายหุ้นต่างประเทศก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละโบรกนะคะ แล้วก็ตามแต่ละกระดานเทรดตามประเทศนั้นๆ ส่วนถ้าเป็น ETF กับ DR นะคะ จะเป็นอัตราค่าธรรมเนียมเดียวกับการซื้อขายหุ้นไทย ซึ่งค่าธรรมเนียม DRx นะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทั้งนี้รวมถึงค่า Trading Fee ค่า Clearing Fee แล้วก็ค่าธรรมเนียม Regulatory Fee ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะในส่วนของภาษีนะคะ ถ้าสมมติว่าเราซื้อหุ้นต่างประเทศเองนะคะ เลือกเองกำไรที่ได้จากส่วนต่างนะคะ ถ้าโอนกลับมาภายในปีเดียวกันนะคะ เราต้องนำไปคิดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ ตามประกาศล่าสุดของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ้าเป็น ETF DR หรือว่า DRx นะคะ ได้รับการยกเว้นภาษีกำไรจากการขายหลักทรัพย์ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆสามารถศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะคะ ต้องทำความเข้าใจก่อนค่ะสำหรับ DRx ที่เพิ่งเปิดใหม่นะคะ เริ่มขายวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์มีรายชื่อดังนี้นะคะ ก็จะเป็นหลักทรัพย์อ้างอิงหุ้นต่างประเทศที่ดังๆนะคะ รอบตัวเราที่เราใช้อยู่นะคะ เช่น Netflix Starbucks เป็นต้นค่ะ แต่ขอย้ำอีกครั้งนะคะ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้เข้าใจก่อนลงทุนนะคะ ถ้าเพื่อนๆเข้าไปช่วงที่ราคาหลักทรัพย์สูงแล้วนะคะ ก็ให้นึกภาพว่ามันจะโตต่อไปได้อีกหรือเปล่านะคะ ต่อให้เป็นหุ้นดีเราก็อาจจะไม่ได้กำไรมากจากตรงนั้นค่ะ